สวัสดีครับ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ห่างหายก็โอ้โหหลายเดือนเลยเอ่อสาเหตุหลักๆก็คือ feel ในการทำแต่ละวันเนี่ยบางทีก็ไม่ได้อารมณ์ในการที่จะทำเดี๋ยวเกรงว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้อรรถรสในการรับชมเนาะคือวันนี้จริงๆแล้วไม่มีอะไร คือประเด็นมันเริ่มจากที่ว่าช่อง Lapsa Production เนี่ยทำกระเป๋าร่วมกับ KORIDEER ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็ pre-order ไม่ทัน พอ pre-order ไม่ทันแล้วรู้สึกว่าเออกระเป๋าอยากอยากได้กระเป๋าแบบมาใส่พวกโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์หรือแบบหูฟังเงี้ยที่เป็น in-ear นะแบบหาแบบใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋าเสื้ออาจจะเกะกะอะไรอยากก็ได้กระเป๋าที่ใส่ของพวกนี้ดูเท่ๆด้วยดู cool มากขึ้น ก็ไปเจอสีนี้มา นี่ KORIDEER สีเหลืองกับดำนี่เป็นไงสวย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 มาก นี่สวย อันนี้ได้ตอนที่ pre-order นะ pre-order นี่ซึ่งเราก็ได้มาแล้ว ข้างในเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูข้างใน ภายนอกเนี่ยจะเป็นตัวนี้จะเป็นหนังเนาะ เป็นหนังหนังอะไรสักอย่างก็ไม่ก็ไม่ทราบได้ถ้าใครทราบก็มาเมนใต้คลิปเลยนะว่าว่าตัวเนี้ยทำจากหนังอะไร ตัวผ้าเนี่ยที่ทำกระเป๋าเนี่ยดี งานดีและงานละเอียด แล้วตัวสายล็อกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ แข็งแรงเห็นไหมแข็งแรง สีเหลืองตัดดำสวย พร้อมกับของข้างในนี่ ข้างในจะมีชั้นเป็นผ้าๆนะ ใส่ของใส่กระเป๋าสตางค์ใส่หูฟังที่ผมเอามาใส่แล้วเพราะอยากใช้เห็นไหมเพราะอยากใช้ แล้วจะมีซิปซิปตรงนี้เห็นไหมนี่จะมีซิปตรงนี้หนึ่งอัน ซิปข้างในก็สามารถเปิดออกมาแล้วก็ใส่ของได้อีกอ่าตัวนี้เห็นที่พี่จอร์ดอธิบายไว้ว่ามันสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ที่เป็นแนวยาวสากลได้ เออ อันนี้ดีสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็ใส่ได้ แล้วก็เท่ด้วย นี่เวลาใส่ ใส่ก็เท่ๆ โอ้โห เท่ซะไม่มี โอ้โหโคตรเท่ <laughs> เท่มาก ถ้าใครสนใจ ใครสนใจกระเป๋าของทางร้าน KORIDEER รอติดตามเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางไว้ในใต้ description แล้วก็สามารถไปตามได้ที่ IG ก็มี Line ร้านค้าก็มี Facebook ก็มี เดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ให้แล้วกัน แนะนำเลยว่าใครอยากจะได้กระเป๋าเอาไว้ใส่พวกโทรศัพท์ กระเป๋าสตางค์ gadget ต่างๆของเราที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ในระหว่างที่เราออกไปข้างนอกก็แนะนำของทางร้าน KORIDEER นะครับ ดีจริงครับ
เสียงหัวใจแตกตึกเสียงหัวใจแตกตึงห้องหัวใจละทึงห้องหัวใจละทึงขอให้โชคชะตาขอให้โชคชะตาขอเรามาบรรจบกันสักครั้งเสียงหัวใจแตก